สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทานบะหมี่มื้อเที่ยงกันนะคะ วันนี้ สมสมทานข้าวเช้าตอนเที่ยงค่ะ เพราะเมื่อเช้าสมสมไปคุมการตัดหญ้า นะคะ ก็เลยไม่ได้ทานข้าวเช้า เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะ มาทานบะหมี่กับสมสมนะคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย สมสมก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เลย ตัดหญ้าเมื่อเช้าก็ช่วงจังหวะที่ฝนหยุดนะคะ ก็ตัดหญ้าแล้วก็พอสมสมเริ่มหิวข้าวแล้วสมสมก็เลย <laughs> ออกมา ออกมาพอดีน้องเขาก็จะไปที่ปั๊มอะค่ะ ที่ปั๊มมันจะมีศูนย์อาหารอยู่ใช่ไหมคะ เราก็เลยฝากน้องเขาซื้อ ก็เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วก็ฝนก็เทกระหน่ำ <laughs> นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทานบะหมี่กับสมนะคะ บะหมี่เฉยๆนะคะ ไม่มีเกี๊ยวด้วยน้องเขาบอกว่าคิดว่าไม่ทาน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อะไรก็ได้ที่มันร้อนๆในช่วงนี้นะคะ ผมก็อยากทานอะไรที่มันร้อนๆนะคะ เพราะว่าตัวเองก็รู้สึกสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ สมสมก็ค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึง เพราะว่าหักโหมกับงานขาวดำมาหลายวันนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคนที่เรารักทำได้ค่ะนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาทานบะหมี่กับสมสมนะคะ คลิปนี้สมสมก็คงฝากไว้เท่านี้ละค่ะ สั้นๆนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ช่วยดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ และก็ครอบครัวของตัวเองนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เว้นระยะห่างสวมแมสนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อย่าไปในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านนะคะ เซฟตัวเอง เซฟคนอื่น เพื่อคุณหมอค่ะ นะคะ สมสมรักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ